วันนี้มีรางมาแกะกันให้ดูนะครับ รางนี้มีชื่อว่า Energy Track นะครับ นี่ดูซะก่อน เต็มเต็มเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มีรถแถมให้ดูอีกหนึ่งคันด้วย อยากรู้ว่าแกะมาแล้วเป็นยังไง ต้องมาดูในคลิปกันเลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ รางนี้ผมได้มาที่อเมริกานะครับ ราคาดีเลย 15 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 500 บาทนะครับ ก็มีชื่อว่า Energy Track มีทั้งตัวยิงมาให้แล้วก็มีลูปให้รถมันแล่นเข้ามาด้วยนะครับ แต่ลูปไม่ใช่แค่ลูปเดียวนะครับ มีถึง 2 ลูปครับ โอ้โห ฟังแล้วก็น่าตื่นเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาแกะกันก่อนครับ สำหรับคนที่ไม่คุ้นกับราง Hot Wheels นะครับ กล่อง Hot Wheels เนี่ยใส่มาแบบแกะได้ครั้งเดียวนะครับ ไม่สามารถปิดกลับได้ เนี่ยเราก็ต้องฉีกลังเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปหาที่ใส่ที่อื่นเอา นี่ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่ได้มานะครับ มีลูปด้วยแล้วก็มีชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ มาดูแต่ละชิ้นนะฮะ อันนี้เป็นตัวหมุนนะครับที่ควบคุมลูปนะฮะ อันนี้เป็นฐานของตัวลูปนะครับ มีชิ้นส่วนตรงนี้นะครับขยับได้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นชัยเดี๋ยวรอดูกันว่ามันรวมกันแล้วเป็นยังไง อันนี้ตัวสตาร์ตตัวยิงนะครับ ยิงรถไปได้เป็นแรงเหมือนหนังยางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนข้างบนเป็นป้ายคำว่า Hot Wheels นะครับ ไว้ตกแต่ง ชิ้นนี้เป็นชิ้นสำหรับใส่เส้นชัยนะครับ สีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็นี่คือลูป นี่ แล้วมันจะกลายเป็นลูปได้ยังไงครับ รางตรงๆแบบนี้ 2 อันนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาดูกัน นี่แล้วก็มี instruction 1 อันนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาประกอบกันนะครับ อ้าวยังไม่หมดครับ มีรถอีกหนึ่งคันแถมมาด้วยนะครับจิรวัตรทรีชื่อรถเนี่ยชื่อว่าคาร์บอนิกนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยเขาเขียนจิรวัตรมันคืออะไรนะ ชื่อคนเหรอ คนออกแบบรถเหรอครับ อันนี้ก็ทิ้งให้เราสงสัยนะครับ เพราะว่าไม่มีคำอธิบายนะครับ ว่าหมายถึงอะไรนะฮะ นี่ครับชิ้นส่วนทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับ ออกมา แบบรวดเร็ว ปุ๊บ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 ประกอบเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวรางตรงๆเนี่ยเขาสามารถดัดเป็นลูปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่อนข้างบนเนี่ยสามารถใส่ป้าย Hot Wheels ได้ครับ อันนี้เป็นการออกแบบที่ดีมากของ Hot Wheels นะครับ ก็คือรางตรงธรรมดาเนี่ย พอมันล็อกตรงเนี้ย นะครับ แล้วมันก็จะโค้งขึ้นมาเป็นลูปเลย แล้วอันนี้ก็คือตัวยิงสตาร์ทนะครับ พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะต้องมาลองกันนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ใช้เนี่ยนะครับคาร์บอนิกมาลองยิงดู เป็นไงครับ อ่ะ ลองยิงดูครับ 3 2 1 ไปครับ ไปสิครับ โอ้โห เร็วมากเลยนะครับ ต้องดูภาพช้านะครับ เอาติดนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงครับ โอ้โหอันนี้ดูไม่ทันจริงๆครับ ต้องดูภาพช้าครับ มาครับ รถฟึบ1ลูป ตรงนี้สลับลูปนะครับ ลูปที่2แล้วก็บินออกไปตรงเส้นชัยตรงนั้นครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อันนี้ จริงๆแล้วสนุกนะครับ แต่บางรอบเนี่ยมันก็ได้ไม่ครบ2ลูปนะครับ บางรอบก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็น Energy Track ที่รถเข้าลูปมา2ลูป อย่างนี้สุดยอดมากๆเลย สำหรับคนที่รักการเล่นรถในลูปนะครับ ก็ ขอให้เข้าไทยแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อ Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ชอบดูราง ชอบดูลูปก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ